คุณเชื่อไหมจากเงิน ห้าหมื่น กว่าบาทนะฮะก็สามารถสร้างธุรกิจกาแฟนะฮะมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทต่อปีได้นะครับออเดร ฟิน็อกเซียโลนะฮะแล้วก็แซมแลนเคสเตอร์นะเขาเริ่มธุรกิจกาแฟที่มีชื่อว่า The Nitro Bar โดยก็เริ่มจากรถเข็นไม้นะที่มีล้อเป็นจักรยานครับ แล้วก็ไปตั้งขายในมหาวิทยาลัยบราวน์นะฮะประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเขาขายหมดใน สามสิบ นาทีครับ เคล็ดลับความสำเร็จนะที่ทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนเงิน ห้าหมื่น กว่าบาทนะฮะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทต่อปีได้ก็คือ หนึ่ง เจอตลาดที่ใช่ฮะก็คือทำเลทองในมหาวิทยาลัยบราวน์นะฮะข้อสองนะฮะปรับตัวเร็วครับ พอหน้าหนาวเนี่ยขายไม่ได้บนรถใช่ไหมฮะก็เปลี่ยนไปขายผ่านร้านอาหารครับ สามครับ เงินทุนขยายธุรกิจครับ คือมีนักลงทุนเนี่ยเห็นศักยภาพของธุรกิจรถเข็นขายกาแฟเนี่ยก็ให้เงินกู้มา สามจุดหก ล้านบาทครับ แล้วก็ข้อสี่เรื่องสมดุลชีวิตนะฮะ คือเขาทำงานหนักนะทั้งสองคนนี้แต่ไม่ลืมพักครับนะฮะก็คือต้องมีความสมดุลที่เปลี่ยนธุรกิจเล็กๆให้เป็นอาณาจักรกาแฟฮะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ถ้าลงมือทำให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ต่อเนื่องครับ